สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นกระบะแคปยกสูงนะครับรุ่น NISSAN NAVARA นะครับ สองจุดห้า อี นะครับคันนี้รถสวยด้วยนะครับเดี๋ยวจะพามาชมรอบคันนะครับผม สำหรับภายในคันนี้นะครับจะได้เบาะหนังดำนะครับตัดด้วยด้ายแดงนะครับหนังเป็นเบาะหนังรอบคันทั้งหมดเลยนะครับหนังเบาะหนังใหม่นะครับเลยนะครับสวยๆไม่ขาดไม่แตกลายงานเลยนะครับพร้อมอันนี้จะมีค้ำหลังเสาซีมาให้เลยให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เราติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ได้ล้อแม็กพร้อมยางนะครับดอกเหลือๆเลยนะครับยางปียี่สิบสองเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับคันนี้จะได้กล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็มีค้ำกระบะหลังมาให้นะครับผมแล้วก็ ท่อเป็นท่อแต่งมาให้นะครับคันนี้แล้วก็คันนี้จะมีโช้คแต่งทั้งหมดสี่ต้นให้นะครับเป็นโช้คใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับส่วนคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อ่าคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับผมมีส่วนลดให้ทันที สองหมื่น บาทเลยนะครับหรือลูกค้าจะนำเอาเป็นเอา สองหมื่น บาทนี้กลับบ้านก็ได้นะซื้อรถซื้อรถแถมเงินเราก็มีให้นะครับโปรโมชั่นเรามีให้แน่นอนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ นะครับผมโมจิยินดีให้ให้บริการนะครับยินดีให้ปรึกษาทุกเคสนะครับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์หรือติดปัญหาตรงไหนตรงเนี้ย โทรมาปรึกษากันได้นะครับปรึกษาฟรีนะครับผมยังไงก็วันนี้ขอบคุณครับ